เมนูต้มเป็ด สวัสดีครับพบกับผมเซียงแฮกอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเมนูต้มเป็ดครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราลาบเป็ดไปนะครับ อ๋อนี่เป็นโครงเป็ดนะครับที่เราสับแล้ว วัตถุดิบของเราก็มีตามนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาพริกไปตำนะครับ เสร็จแล้วน้ำเดือดแล้วก็ใส่ตะไคร้หัวข่าหัวหอมลงไปครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยเนื้อเป็ดลงไปแล้วครับ เสร็จแล้วก็ใส่พริกที่เราตำครับ ปรุงรสด้วยรสดีครับ ผงชูรส น้ำตาลปี๊บนิดหน่อยครับ น้ำปลาครับ เอาใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีครับ ตบท้ายด้วยพริกทอดลงไปครับ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่แซ่บมาก เป็ดตัวหนึ่งเราก็สามารถเอาไปลาบแล้วก็เสร็จแล้วเอามาต้มได้ด้วยนะครับ มีทำได้ทั้งสองเมนูครับ ก็โรยน้ำมะนาวลงไปครับ เสร็จแล้วครับ ต้มเป็ด สดน้ำร้อนๆแซ่บครับ